ขวาตรงเล่นล่างขึ้นบนอุ้ยโดนอีกดอกหนึ่งแข็งแกร่ง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นมวยเล็กๆมวยคู่2รายการ103ปอนด์ครับแต่ว่าเราบอกว่าแข็งแกร่งเหลือเกิน อาวุธนี่แพรวๆด้วยกันทั้งคู่ชกกันเมื่อวันที่13มีนาคม2559ลูกนี้แม่ถีบยันหงายท้องเลยครับกางเกงสีแดงนี่เคยชนะมาก่อนครับแทนชัยสันติอุบลนักชกจากอุบลราชธานีพบกับเทวฤทธิ์เดอะเบสอุดรครับเป็นนักชกจากสกลนครอีสานเจออีสานด้วยกันทั้งคู่ขวากับซ้ายครับกางเกงสีน้ำเงินนั่นนี่แหละครับโอ้ยเตะซ้ายหลังขวาหน้านี่แม่ตัวเล็กกว่าแต่ว่าแพรวๆครับแต่ว่าแทนชัยนั่นก็นี่เราเดินเข้าไปหาเดินก็โอ้ยโดนรวบเลยครับ โดนอีกแล้วครับโดนล่างขึ้นบนทีบอยู่ที่ความแข็งแกร่งที่โปยหัวว่าแข็งแกร่งนะครับใครจะแข็งแกร่งกว่ากันครบ5ยกเป็นอย่างไรดูแลกกันเดือดจริงๆเดินสาวหมัดแม่พลิกออกเตะแต่ยังวืดครับสับมือให้ชกวันนั้นอาจารย์ชเวงครุฑเกตครับเป็นกรรมการบนเวทีเดินเข้าไปหาอีกแล้วเดินจะคล้องนายเตะขวาไม่ยอมให้คล้องง่ายๆครับเอ้าจับได้แล้วจับได้แล้วก็ตีสิครับจับได้แล้วก็ตีโอ้โหแต่ตีลูกนี้แม่เสียเหลี่ยมหงายท้องไป เดินเข้ามาโอ้ถีบลูกนี้ครับแม่จะเข้าจับหมดยกครับ3ยกมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ จังหวะนี้ครับถีบโดนเตะพับนอก หมัดแล้วก็ โดนถีบลูกนี้หงายท้องแทบติดเชือกเลยครับหมัดนำไปก่อนดูจังหวะตอบโต้ครับแม่มอนยันหลักถีบเข้าไป แข้งกับแข้งหงายท้อง ปักลูกนี้เต็มกกหูครับแม่แต่ว่าเบาไปนิดนึงเหน็บเข้าสีข้างหมัดกับแข้งแลกกัน กลับมาชมกันต่อครับ แดงนั้นเคยชนะมาก่อนนะครับดูว่าการให้เปิดโอกาสให้มาแก้มือเนี่ยจะเป็นอย่างไรโอ้เอาละครับแม่เดินลุยเลยครับแทนชัยเดินลุยแต่ว่าอุ้ยโดนเทวฤทธิ์นั่นเตะสกัดอย่างนี้ครับจะไปเข้าคล้องเหรอเข้าคล้องผมไม่ง่ายนะไม่ได้หรอกครับพี่นี่แหละครับหมัด ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับสายดีจริงๆครับเทวฤทธิ์แต่ว่า5ยกนั้นจะยืนหยัดได้ขนาดไหนเดินเข้าไปหาโดนแข้งซ้ายนำเอาจับแล้วครับจับแล้วก็ตีโอ้ตีแล้วเอาเริ่มตีได้แล้วครับแต่ตีไม่ได้ก็เดินดึงออกมาครับอาจารย์ชเวงครุฑเกตอ้าวโหโดนเบิ้ลซ้ายไป2ดอกเอาแล้วครับสู้กันลุยเดือดแล้วแม่ดูดิครับมวยแก้มือเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2559 โอ้โห แลกกันอย่างนี้ครับมวยเล็กๆครับมวยไทย7สี103 ปอนด์แลกเดือดครับวงในใครจะอยู่ใครจะไป มวยเข่าอย่างแทนชัยขณะที่เทวฤทธิ์แข้งดีเอาเดินเข้าไปเดินเข้ามาหมัดจะเข้าของโดนเตะโอ้ยโดนเตะเบิ้ลไป2ทีแม่แกเบิ้ลสายดีจริงๆครับทางด้านของเทวฤทธิ์ เดินเข้าไปหาอีกแล้วเดินเข้ามาแต่ว่านี่นะครับโดนสวยอย่างนี้หนักๆแทนชัยหมัดเข้าไปก่อนนำแล้วก็ตีอ้าว มาสิครับอย่างนี้ใครอยู่ใครไป หมัดนำไปแล้วก็แทงเข่าโอ้ยหมดยกครับแม่ โอ้โหระฆัง ก็เอาไม่อยู่ครับอย่างนี้สุดท้ายแล้วครับเป็นแทนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปมาดูชนะแม่ไม้มวยไทย7สีครับ หมัดนำไปก่อนครับหมัดขวาเตะขวาตามโดนเกี่ยวแต่ว่าแข็งแกร่งอยู่ วางล่างขึ้นบน แล้วก็จังหวะนี้ครับเหน็บเข้าไปเต็มสีข้างวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ